สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชม มีไผถูกรางวัลในบอนะครับ เอาจากนครพนมยังคงแม่นนะครับ เพิ่นเด่นเก้ามา ตัวรองคือ 0 เห็นไหมครับผม ถ้า 9 ไม่มา 0 มา 04 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม และกะความฝันบ่าวเฒ่าพี่น้องน่าเสียดาย เลขวิ่งก็ถือว่าแม่น จับวินนี่จับก็อยู่ 31 แต่ว่าบ่มัก มักคักคือ 03 ผู้เฒ่าฮ้องใส่หูเพิ่นว่า 0 เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย 04 นะครับ บ่าวเฒ่านึกว่าออก 50 พี่น้องดีใจ <laughs> เอานะครับ เลขธูป 305 ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะสรุปให้นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับผม เดี๋ยวไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ โอ้ เจ๊ลาวมักบ่ 04 ลาวอยู่บ่นะครับท่านผู้ชม ก็เพิ่งมานะครับ ลุ้นอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่แหละครับ เมื่อกี้นี่นะครับ โอ้ย จะเป็น 0550 กับบวบอนะพี่น้องเนาะ เป็น 04 นะครับท่านผู้ชม มาดามเนี่ยครับ มาดามเพิ่นก็มาเบิ่งนะ งวดนี้จังไดบ่ฝัน บ่ฝันทะเบียนรถบ่นะครับ
ฝัน 0 บ่าวเฒ่า
นี่ครับ 5804 พุ้นนะ
มันออก 8504
โอ้ มันออก 8504 บ่มาดาม
แม่น
ผมละดีใจนึกว่า 850 เมื่อกี้นี่
เนาะ โอ้ย
โอ้
ตายเลย
บ่ได้มาดามงวดนี่
เป็นลม
บ่ฝันถึงรถ บ่ไปฝัน
ฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ว่ามีผู้หญิงสามคนมานั่งอยู่ท้ายรถมื้อเช้าเขาตี 4 ศูนย์ให้เขาว่าเขาเฮ็ดรถเจ้าของน่ะถลอก ทางบ่ได้ซื้อแล้วเลย
เอามานั่งพี้ มานั่งคุยกับ ปาด เจ๊ เป็นจังไดไอ้
สวัสดีค่ะ
มักบ่ได้หมานบ่ล่ะ
บ่
เจ๊เพิ่นบ่หมานอีกเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ถืกตัวเน้นแม่
เจ๊แล้วบ่หมานพี่น้อง
เลขมาบ่ถืก
ผู้ใดได้โชคก็อย่าลืม
โอ้ย บ่ เจ๊บ่หมาน
เจ๊บ่หมาน
ตัดทิ่ม
เอามาดามเอาโต๊ะมานั่ง มานั่งข้างกันพี่นะ
จ้า จ้า
เออ เอามานั่งพี้ เอานี่ออกก็ได้นี่ มานั่งนี่คุยกัน
ลมสิเป็นลม
เออ แต่มานั่งนี่ก็ได้มาดามนี่ มาดามนี่ นี่มานั่งนี่แหละ คุยกันจะเข้า ปาด
เลขบ่ถืก เลขบ่ถืกยกกลุ่มเลย
เลขบ่ได้ เลขบ่ถืกบ่ทีม
บ่ทีมเลย
ของไอ้เมื่อเช้านี่ เอ้า ลอตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 31 หรือ 13
13 ห้าใบเจ๊ล็อกไว้
ปาด แต่ว่า 31 คนเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว เขาเจ้าถืกแล้ว
แม่น เขาเจ้าถืกแล้ว
เป็นหยัง
แต่ว่าเลข 13 นี่คนหังบ่มักเนาะแต่ว่า
ค่ะ
31 คนเอาอยู่เด้
แม่น
เลข 13 ออกยากพี่น้อง แต่ว่า 31 นี่ออกอยู่
แม่น 31 ออก โดนๆ เนาะ หลายปีจังออกเทื่อหนึ่ง
ปู่ 40 ให้งวดก่อนนั่น 0440 แล้วนำบ่ซั่น มาออกงวดนี้ก็บ่ตามแล้ว
ปาด แต่ว่าจากนครพนมนี่แหม
บ่ได้กลับเนาะ งวดนี้บ่ได้กลับ
04 ตรงๆ เลย
03 04
เจ๊เพิ่นว่า 9 ถ้ารองคือ 0 03 04 05
ออกตัวรอง
บ่ได้ซื้อ
เจ๊ ผมฝัน
เออ
ผู้เฒ่าฮ้องว่า มาฮ้องบอกว่าศูนย์ เพิ่นว่าศูนย์
บ่าวเฒ่าก็เอา
ใส่แต่ 03 ทนตัว
03
เอฟซีเพิ่นก็ว่าอยู่ เพิ่นฮ้องจักเทื่อ บ่าวเฒ่าก็บ่
03 05 เด้
ศูนย์ ดีใจนึกว่าออก 850 เอ้า
เออ บ่าวเฒ่าจนฮ้องนึกว่าแม่นออก 50
ผม
เอาเบิ่งบ่เบิด
เพิ่นผัดมีสี่มาข้างหลังพี่น้อง
สี่ เออ
โอ้
บ่าวเฒ่าฮ้อง
ย เออ
เจ๊ก็ถือคือกัน กัน 50
คัน 50 เนาะ เจ๊แล้วมักอยู่แล้ว 50
50 ค่ะ มันนครพนมมันมา 03 04 05 บ่ล่ะ เจ๊เพิ่นเน้น 05 เด้ ที่บ่าวถามว่าเจ๊มักตัวใดก็ 05 ก็ 05 0 เดียว ก็มันออกเจ๊ก็ได้ เออ
นครพนมเนาะ
แต่ว่าหังประมาณเจ๊ประมาณพี่น้อง เจ๊โมโหอีกแล้วงวดนี้
โมโห บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง สู้
บ่าวเฒ่ากะเขา
บ่าวเฒ่าอ่อนสองเอา
อ่อน โอ้ย ข้างล่างพี่น้อง รุ่น 330 กับบูเนาะ
เออ โอ้ ทำว่า 30 37 ก็ใครอยู่เด้ โอ้
มันเร้าใจอีหลีเด้เนาะ
30 ก็ยังไข่พี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก เอาไหม
เอาไหม สู้กันไหมนะครับ ท่านผู้ชม
เพราะว่าเอามา เฮาบ่มักมัน
เพิ่นให้มาตรงๆ เลยเด้ จากนครพนมแหม
แม่น
เจ๊ก็บ่หมานนำเพิ่นอีก
บ่ ก็ว่าหน้ารถหน้าบ่
เบิ่งหน้าเนี่ย หน้าเหี่ยวอีกแล้วพี่น้อง หน้าเจ๊ ปาด
เป็นหยัง
เลข
มาก็บ่ซื้อ
เลขเขาเจ้าก็แม่นคักเนาะ
ซื้อนำเพิ่นอยู่เจ๊ กะติด 9 แต่ว่าตัวศูนย์นั่นตัด 03 04 ออก
เอาแต่ 05
เออ
เอา อย่าลืม
จังสิตะใด
โทรหาเพิ่นเด้อมื้อแลงเด้อ
โอ้ย
มื้อแลง
มื้อแลงบ่ ต้องให้เวลาเพิ่นแหน่
เฮาสิกินข้าวกับหยังล่ะมื้อแลง
คิดว่าเขาเจ้าถูกอยู่แล้ว
เดี๋ยว
เฒ่า คิดว่าเขาเจ้าถูกอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเจ้าเล่นสเต็ปนี้อยู่แล้ว คิดว่าถูก
เจ๊ ปิ้งปลาแดกมื้อแลงแม่
โอ้ย
เออ
เสียใจ
เอานะครับท่านผู้ชม
เจ๊เสียใจแล้วมา
ดีใจกับผู้ถูกรางวัล
อันก็ยังว่าตัดถิ่ม ตัดถิ่ม
บ่เข้าเลยเนาะ
แต่ว่า
บ่เข้า
คิดว่านครพนมถืกคัก
แม่น ผมก็คิดว่าเพิ่นถืก เพราะว่าเพิ่นเน้นมาก 9 กับ 0 เด้
9 กับ 0
แล้วก็เพิ่น
อยู่แล้ว ในเก้าชู เก้าคู่นำ เก้าคู่
แล้วเพิ่นเจาะมา 0 ก็คือ 03 04 05
เก้าเขาสิตรงๆ อะนะ ถืกอยู่แล้ว เดี๋ยวสิโทรดอก ช่วงใกล้ทุ่มก็ได้บ่าวเฒ่า มันตะเวนอยู่เพราะว่าเขาเจ้าอันมันไปไฮ่ไปนา
ได้ ได้ ครับ
แม่นอยู่
เดี๋ยวเจ๊สิลองเสิร์ฟอีกก่อน
เสิร์ฟอีกก่อน
โอ้ย เขาเจ้าถืกอยู่แล้ว เขาเจ้าสิถามเจ๊กันว่าเจ๊ถืกบ่ เจ๊บ่ถืก ก็สิว่าตัวเนาะ
เพราะว่าเจ๊ พี่น้องพูดตรงๆ เจ๊แล้วก็บ่ได้มีทุน
บ่มีทุนหลาย ขายพอได้กินได้ใช้ในครัวเรือน
ลอตเตอรี่เพิ่นก็ เพิ่นก็แผงน้อยๆ แผงลอตเตอรี่เพิ่น
แต่ว่างวดนี้เพิ่นอุดหนุน อันทางเอฟซีเพิ่นอุดหนุนคุณแม่
จ้ะ แม่กูด
แม่กูด มาเมื่อเช้านี่เพิ่นก็ซอยเหมาอีกเด้
มื้อเช้าเพิ่นก็เอาเหมาอีก
ท่านไอ้โทรหาเพิ่น เพิ่นเป็นจังได๋
เป็นจังได๋บุญ
โอ้ เพิ่น
เพิ่นมีบ่
เพิ่นซื้อ 503 ตั้งหลายเด้
คิดว่าเพิ่นสิถืกบ่ บ่าว
บ่แน่ใจเด้อท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้ก่อน มีสำนักใดแน่นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สู้กันต่อ ดีใจกับผู้ถูกรางวัล
ค่ะ
นี่แล้วเจ๊นี่แหละเอามาแต่ละงวดนี่
ตัดถิ่มเนาะ
โอ้ย 04 ตรงๆ
เจ๊ข่อยจะนะครับ ตัดถิ่ม มันเฮาบ่มีทุน
ผมละหลงฮ้องดีใจ
บ่าวเฒ่าพาฮ้อง
ผมบ่ ผมนึกว่ามัน 850 นี่มาดาม
แม่น มันมา
โอ้ยเนาะ
สี่ทั้งนี่เนาะ
อ้าว ยังมีสี่อยู่ท้ายอยู่นี่ โอ้ย 503 ก็ได้
เออ 505 เนาะ ก็ได้เนาะ
ป๊าด ถ้า 503 นี่แหม
คัน 503 ถืกยก
เลขรถข่อยบ่าวเฒ่าสี่โตเลยเห็นบ่ 5804 โอ้ มันออก 8504
คือบ่ฝัน
มาดามเพิ่นฝันอยู่
ฝันแต่เกี่ยวมอไซค์
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ก่อน ท่านผู้ชม มาดามจะกลับเลยหรือจังใด
จักหน่อย
จักหน่อย อ่ะ เอา เดี๋ยวจะออกมาคุยนะมาดาม เดี๋ยวรอก่อน เอา พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ก่อนครับผม เอา ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จากนครพนม พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าสรุปให้นะครับ เพิ่นว่าเด่น 9 ถ้ารองรอง 0 ถ้ารูดคือหลัก 9 ถ้า 9 บ่มาคือ 0 04 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นมาถึง 5 มาถึง 0 พี่น้องนะครับ ถือว่าแม่นของเพิ่นจากนครพนมนี่ถือว่าแม่นนะครับ ค่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเจเพิ่นจะโทรหาเพิ่น เพิ่นจะให้ต่องวดเลยบ่นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าฝันพี่น้อง 0 โอ้ย บ่าวเฒ่ากันนี่แหละครับ 03 เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งนี่เข้าสู่งวด ถ้าเลขวิ่งนี่ก็จับใส่ได้อยู่พี่น้อง เอฟซีเพิ่นก็ว่าอยู่ 0 จักเทื่อ บ่าวเฒ่าก็บ่ได้นับ เพิ่นบอก 0 0 ใส่หูนี่พี่น้อง เสียเนาะพี่น้องเนาะ เอาไหมนะครับ เข้ามาสามงวด งวดที่สี่ 0 เพิ่นว่ามี 0 โอ้ยเนาะ ปู่เนาะ จะ 04 ก็บ่ว่าสองตัวในปู่ เลขธูปนี่ก็บังไว้นะครับ 503 305 บ่าวเฒ่ากระทืนเอาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย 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 เอานะครับ ไอชุดบนบ่าวเฒ่าพี่น้อง เด่นบน 0 กับ 5 มาทั้ง 0 มาทั้ง 5 พี่น้อง เลขติดนี่บ่เข้านะครับ เบิ่งใน 06 ไอชุดบนอย่างเดียวพี่น้อง แม่นอีหลีได้อ เลขเด่น เลขเด่นบนนี่แม่นอีหลีนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ มาถึง 0 มาถึง 5 นะครับ ชุดบนของบ่าวเฒ่านี่ถือว่าแม่นเลขเด่น แต่ว่าเลขติดนี่จับบ่เข้าท่านผู้ชม เจ๊ลอตเตอรี่ฝัน โอ้ เพิ่นเขียนให้ 14 ล่าง ออก 31 นะครับท่านผู้ชม เลขฝันเจ๊ลอตเตอรี่ที่ว่าไปพ้อปู่ธุดงค์เพิ่นเขียนให้ 790 แต่ว่าสองตัวเพิ่นเขียนให้ 14 นะครับ ออก 31 นะ พี่สาวบ่าวเฒ่า โอ้ย ฝันว่ารถบ่าวเฒ่าชนนะครับ ทะเบียน 50 นี่ครับ 50 บ่าวเฒ่าก็นำอยู่นะครับ มา 04 พี่น้อง 504 จะเป็น 50 กะบ่เนาะนะครับท่านผู้ชม แม่หมูฝันนี่แฮงคักนี่ 503 ออก 504 ท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ คนด่านขุนทดหลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างเห็นบ่ครับ หน่วยล่าง 1 แต่ว่าหลัก 10 นี่บ่เข้าพี่น้อง หลักหน่วยเพิ่นแม่นอยู่ ออก 31 มาด้วยกันนะครับ 31 มาด้วยกัน คนด่านขุนทดนะครับ เดี๋ยวนะ พารับชมต่องวดนะครับผม ปู่เสรี สองตัวมาตัวให้ 21 มา 31 พี่น้อง ของปู่เสรีเข้าทุกงวดนะครับ สองตัวมาตัวมาทุกงวดนะครับท่านผู้ชม คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ เด่นบน เด่น 0 03 มา 04 ท่านผู้ชมนะครับ 03 มา 04 นะครับ เด่น 0 เพิ่นเด่น 0 เลย ก็ถือว่าแม่นเด่นบนเพิ่นอยู่นะครับ จากเกาหลีพี่น้อง 932 พี่น้อง โอ้ย มา 31 นี่ครับ ผิดเทื่อละแต้ม 32 นี่มา 31 งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้ว 92 มา 93 ท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่นะครับ ปู่ดอกบัวนะครับผม นี่ครับ วิ่งล่าง เห็นบ่ แม่นอยู่นะครับ 1 กับ 3 มาด้วยกัน แต่ว่าปู่บ่ได้จับใส่กันพี่น้องนะครับ 163 บนเม็ดเดียว เอ้ย ตัวเน้นนะครับ 163 ปู่บ่ได้ตัด 31 ตัดแต่ 30 ล่างกับ 30 โอ้ นี่แหม 31 ปู่บ่ได้จับใส่กัน ปู่ดอกบัวท่านผู้ชมนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่เด่นล่างเด่น 1 อยู่พี่น้อง บ่มี 31 นะครับ แต่ว่าให้ 1 เป็นหลัก 10 1 มาหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม เด่นล่างก็ถือว่าแม่น ชุดบนชุดล่างเลขเด่นนี่ถือว่าแม่นของคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ อ.สารคามนะครับ เด่น 1 รอง 2 เด่นแม่นอยู่พี่น้อง มา 31 นะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็บ่ได้จับ 31 พี่น้อง มาแต่เลขวิ่งเลขเด่นนะครับท่านผู้ชม อ.สารคาม นี่ครับ ชุด 3 ตัวนี่ <laughs> 318 319 นะครับท่านผู้ชม หลักร้อยบ่เข้าดอกพี่น้อง แต่ว่านี่ครับ ถ้าตัดในชุดนี้เนาะ 31 นะครับ อ.สารคาม 31 เข้าดีนี่พี่น้อง <laughs> อ.ชมพู่นะครับ วิ่งบน 0 กับ 1 เห็นไหมครับ มา 0 อยู่ครับ บ่ได้จับ 04 นะพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าตัดนี่ 3 ตัวก็ตัดได้ 31 อยู่ เพิ่นเด่น 391 พี่น้อง 31 ถ้าตัดเนาะครับเนาะ แต่ว่าวิ่งบนก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่ อ.ชมพู่นะครับ เด่นบนเด่น 1 กับ 0 มา 04 นะครับผม จากเมืองเลยพี่น้อง จากเมืองเลย 2103 โอ้ย เสียดายนะครับท่านผู้ชม เลขกระแสนะครับ เลขดังกับ 005 มา 04 เอานะ พารับชมต่องวดคือเก่าพี่น้องนะ ปู่ศรีสะเกษนะครับผม เด่นบน 9 กับ 0 มา 0 ครับ มา 03 มา 04 ล่าง 5 กับ 1 มา 31 เลขวิ่งเลขเด่นมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม ดีใจครับผู้ถูกรางวัลเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ปู่นะครับ สุกใส่อีกตัวเดียวเนาะปู่เนาะ 503 นี่ไหม เลขธูป 305 503 504 สาธุปู่นะครับ เอาสู้กันใหม่นะพี่น้องเนาะ งวดนี้บ่าวเฒ่าก็ถือว่าบ่โชคบ่หมานพี่น้องนะครับผม เป็นกำลังใจให้เอฟซีนะครับ สำนักใดที่เพิ่นแม่นนะครับ จะพารับชมต่องวดพี่น้องนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับนะครับผม สู้กันต่อนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ